สวัสดีค่ะ โมนาค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาเนาะวันนี้โมนาพาออกนอกสถานที่เนาะ วันนี้โมนามานั่งอยู่ในสวนสาธารณะข้างๆบ้าน ก็เดินไปแล้วหนึ่งรอบสองรอบ วันนี้โมนาก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ว่า ทำ ไมเคิลให้ ทำวีซ่าเนาะแล้วคราวนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดมันต้องมีค่าใช้จ่าย เราก็ต้องรีบค้นหาแล้วก็ศึกษาดูว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอะเนาะ ตอนนั้นที่โมนาทำโมนาก็อยากจะแบบว่า เราอาจจะเขียนใบสมัครการทำวีซ่าหรือว่าแบบฟอร์มการยื่นวีซ่า เราอาจจะเขียนไม่ถูกต้องเราก็เลยไปหามืออาชีพ เราก็ไปถาม เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนใน เพื่อนเพื่อนคนที่ว่าเราเคยไปอาศัยอยู่กับเขาเมื่อสมัยตอนที่เราไปอยู่หัวหินนะ เราก็คุยกับเขาว่า รู้จัก คนทำเอกสารให้ไหมเอกสารการกรอก แบบฟอร์มที่จะทำ วีซ่า เขาก็แนะนำให้รู้จักพี่คนหนึ่งที่ เก่งการกรอกแบบฟอร์มเนาะเราก็ ยังไงดีมันหนาวด้วยพูดไม่ค่อยจะออก เราก็ว่าโอเคถ้างั้นเราอยากเอาแบบง่ายๆอ่ะหาคนทำให้อ่ะเนาะ เราก็อาจจะเราคิดนะที่เราคิดนะคือเราคิดว่าเราต้อง เสียค่า ขนมอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ไม่ว่ากันเราก็โทรหาคนคนนั้น โทรหาคนคนนั้นก็คือพี่เขาอะทำงาน รับเขาเรียกว่าอะไรรับกรอกข้อมูลรับเรื่อง พาเดินทำวีซ่านี่แหละ ของสแกนดิเนเวียเนาะ ก็สวีเดนเดนมาร์ก ฟินแลนด์อะไรพวกนี้ทุกประเทศโซนยุแถบโซนยุโรปเนาะ เราก็โทรไปหาแก เชื่อไหมตอนแรกเราโทรไปนะเราก็ว่าพูดไม่เพราะแต่ก็ในเมื่อเราต้องอาศัยเขาว่าให้เขาทำเอกสารให้เราก็ ไปดูเถอะว่าจะเป็นยังไงเราก็ศึกษาข้อมูลว่ามีอะไรบ้าง เราก็จะต้องมีพาสปอร์ตเราก็ต้องถ่ายพาสปอร์ตของเราแล้วเราก็ต้อง ถ่ายรูปเราก็ถ่ายรูปไปเลยถ่ายรูปไปจากที่ร้านถ่ายรูปเราแหละเราก็ว่าเราศึกษาดีแล้วนะนู่นนี่นั่นรูป2 นิ้ว2 ใบ พาสปอร์ตใบรับรองงาน ให้แปลเป็นภาษาอังกฤษ คือใบรับรองงานทางที่ทำงานเราออกเป็นภาษาอังกฤษให้เราอยู่แล้วเนาะเราทำงานวันไหนเงินเดือนเท่าไรอะไรยังไงเขาก็เขียนให้แล้วก็อัปเดตสมุดบัญชีของเราต้องมีเงินอยู่ในบัญชีตอนนั้นรู้สึกจะ 30,000 ถึง 50,000 อะนะ 30,000 ถึง 50,000 เราก็ไม่แน่ใจอะเนาะ 30,000 ถึง 50,000 ใครจะเป็นคนออกล่ะเราจะหามาจากไหนในเมื่อเราทำงานเราก็หาเช้ากินค่ำอยู่ที่หัวหินนะเนาะเป็นแคชเชียร์สนามกอล์ฟแห่งหนึ่ง เราก็จะทำยังไงในเมื่อไมเคิลบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำวีซ่านะให้เธอขึ้นมาเยี่ยมเราวีซ่าเยี่ยมเยือนวีซ่าเยี่ยมเยือนวีซ่าเยี่ยมเยือนเนาะอันนี้กรณีวีซ่าเยี่ยมเยือนนะคะ เขาบอกว่าจะให้ไป3เดือนเราก็ว่าโอเคถ้าไป3เดือนก็โอเคอยู่เราก็ไปแค่3เดือนน่ะเนาะเราคิดว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทำวีซ่า ศึกษาข้อมูลเสร็จปั๊บเราก็ถามว่าเขาต้องมีเงินโชว์ในบัญชีนะ3 ถึง 50,000จะทำยังไงฉันหาเงินไม่ฉันไม่มีเงิน เขาบอกว่าโอเค3 ถึง 50,000อ่ะน่าจะ 30,000นะน่าจะ 30,000นะน่าจะ 30,000 3 ถึง 50,000อ่ะ โอเคเขาบอกว่าแล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรอีกเขาก็ถามนะไมเคิลเขาก็ถามว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรอีกเราก็บอกว่า ก็มีค่ารถเราก็บอกว่าก็มีค่ารถแล้วก็ตอนนั้นเรามีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งที่หัวหินนะเนาะ เขาก็รู้จักนะเพื่อนคนนี้เขาก็รู้จักเพราะว่าเราเคยไปแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนเราคนคนหนึ่งนะ คราวนี้พอเขารู้จักเขาก็บอกว่าเธออย่าไปคนเดียวนะเขาก็เป็นห่วงเราใช่ไหมไมเคิลก็เป็นห่วงเราว่าอย่าเดินทางคนเดียวถ้าขึ้นรถแท็กซี่น่ะให้เอาเพื่อนไปด้วยให้พาเพื่อนไปด้วยเราก็ว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะพาเพื่อนฉันไปด้วยเราคิดว่าค่าแท็กซี่ไปอ่ะ 1,500 ขากลับก็ 1,500 ก็คือ 3,000 ค่าดำเนินค่ายื่นเอกสาร 3,500 ค่าแท็กซี่ 3,000 ค่าส่งมาที่บ้าน ให้เขาส่งมาทางไปรษณีย์รู้สึกว่าจะ120หรือ140ประมาณนั้นเนาะบาทนะราคาบาทนะ เราก็ว่าเบ็ดเสร็จเราก็ว่า 50,000เราก็ว่าเงี้ยเบ็ดเสร็จ 50,000 ค่าเบ็ดเสร็จ 50,000 ตอนนั้นเราคิดไปด้วยค่าเสียเวลาเพื่อน หมายถึงว่าเราก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมเพื่อนนะเนาะ ไมเคิลเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันส่งให้อะไรเงี้ยไมเคิลเขาก็ส่งมาให้นะ ค่าใช้จ่ายเราในการทำวีซ่าครั้งนั้นก็คือไมเคิลเป็นคนส่งมาให้ไมเคิลเขาก็จะโอนเข้ามาให้ในบัญชีเราเนาะ 50,000 โอนมา 50,000 ทำวีซ่า เราก็ว่าโอเคถ้างั้นฉันจะไปทำวีซ่านะเชื่อไหมวันที่ไปทำวีซ่าจริงๆอ่ะ เราอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ อาศัยจมูกคนอื่นหรือไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยกล้ารบกวนเพื่อน เราก็เลยไม่ได้โทรไปบอกเพื่อนเราหรอกว่าเราจะไปทำวีซ่านะเราก็ไปคนเดียวเราติดต่อปลายทางก่อนติดต่อปลายทางก่อนคนเขียนเอกสาร คอแห้งคนเขียนเอกสารพอคนเขียนเอกสารเขาบอกว่าโอเคมาวันนี้วันนี้นะมาเจอฉันที่นี่ที่นี่นะโอเคเราก็โอเคทั้งนั้นเดี๋ยวฉันไปหานะ เชื่อไหม คนที่ทำเอกสารน่ะพอเราไปถึงนะ พูดกับเรานะมะนาวไม่มีน้ำอ่ะ เอาอะไรมาบ้าง ฉันก็บอกว่ามี statement ไหนดูซิสมุดบัญชีขอดูหน่อยเราก็ยื่นให้เขาดูต้องถ่ายทุกหน้าเอ้าเราก็ถ่ายมาเฉพาะหน้าแรกกับหน้าสุดท้าย หน้าแรกกับหน้าอัปเดตแต่เขาบอกเขาจะเอาทุกหน้าอ่ะเอาทุกหน้าแล้วบอกโอเคทุกหน้าแล้วก็มีอะไรอีกคะ ไหนไอ เขาก็สัมภาษณ์เขาก็ถามว่าเจอกันที่ไหนเจอยังไงเจอเมื่อไร เขาต้องถามแล้วเขาต้องกรอกข้อมูลในใบ แบบฟอร์มการยื่นขอวีซ่าเนาะเราก็บอกว่านี่ไงก็เราก็เจอแฟนเรามาเยี่ยมเราแฟนเรามาเยี่ยมเรากี่วันกี่วันเราก็พูดแล้วนะคือตอนนั้นมันยังเป็นช่วงใหม่ๆเราก็จำได้เป็น step step ไปเลยว่าเขามาเจอเราวันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ คุยกัน เราก็คุยเป็น step ได้เลยว่าเรามาเจอกันกี่วันเรามาเจอเมื่อไหร่แล้ว ค่าใช้จ่ายใครเป็นคนจ่ายเราก็บอกว่าแฟนเราเป็นคนจ่ายทุกอย่างแล้วคราวนี้เขาก็ถามว่า หมายเลขเชิญเพราะว่าถ้าเราจะไปทำวีซ่าถ้าเราจะไปทำวีซ่ามันต้องมีคนเชิญใช่ไหมคนเชิญก็คือแฟนเราคนเชิญก็คือแฟนเราเราก็แค่เขียนหมายเลขที่เชิญเราแล้วเราก็ให้เขาไปแล้วพี่คนเนี้ย แกชื่อพี่ พิพัฒน์หรือพี่ณภัทรนี่แหละพี่พิพัฒน์หรือพี่นิพัฒน์นี่แหละที่เราให้แกเขียนให้นะคือเขียนครั้งเดียวคือแกเขียนครั้งเดียวเราก็โอเคเขียนครั้งเดียวนะพอเขียนไปแล้วเราก็ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นู่นนี่นั่นแกก็บอกมานู่นนี่นั่นแต่ แก ตอนนั้นรู้สึกว่าค่าขนมแก ไม่เรียกนะแกไม่เรียกนะแล้วแต่เราจะให้นะแกไม่เรียกนะแกไม่เรียกแล้วแต่เราจะให้แต่ขอพูดก่อนเลยนะถ้าคนไหนจะไปติดต่อแกหรือว่าจะไปหาแกในการดำเนินการเรื่องเอกสารนะแกเป็นคนพูดไม่หวานแกเป็นคนพูดไม่หวานแกเป็นคนพูดตรงๆห้วนๆแกเป็นคนพูดห้าวๆเป้งๆแกเป็นผู้ชายนะแต่แกบริการดีแกแนะนำเราดีนะพูดถึงว่าแกบริการดีและแนะนำดีๆแล้ววีซ่าทั้งหมดที่ครั้งนั้นที่ค่าใช้จ่ายอ่ะไมเคิลเขาก็ส่งมาให้เรา 50,000 เราก็ไปดำเนินการ statement เงินโชว์ในบัญชี 30,000 และค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นก็อยู่หลักหมื่น แล้วก็เหลืออีก10,000เหลืออีก10,000เราก็เก็บไว้ในบัญชีพอเข้ามาเราก็ให้เขาเห็นว่าเงิน10,000ยังอยู่นะเงินไอ้30,000นั่นก็ยังอยู่นะอะไรเงี้ย หลังจากนั้นมาเราก็กลับมาบ้านเชื่อไหมเราเขียนในค่าใช้จ่ายคือค่าแท็กซี่นะแต่ถามว่าเราไปแท็กซี่ไหมฮึ เราไปกรุงเทพเราก็นั่งรถตู้ไปนะคือนั่งรถตู้ไปนี่คนที่แบบเราไม่ค่อยชอบเข้ากรุงเทพอ่ะผะอืดผะอมมากเข้ากรุงเทพเนี่ยผะอืดผะอมมากคือมันเหนื่อยกับอากาศร้อนแล้วอากาศรถติดน่ะเราก็ไม่ค่อยชอบหรอกเนาะในกรุงเทพอ่ะแต่เราก็ต้องไปเพื่อไปทำดำเนินการเรื่องเอกสารนะเนาะ พอเราดำเนินการเสร็จปั๊บอีก2สัปดาห์อีก2สัปดาห์วีซ่าผ่าน ได้อะ ขอครั้งแรกได้เลยจ้ะอันนี้ขอครั้งแรกรอ2สัปดาห์ได้เลยเนาะแล้วเราก็พอ2สัปดาห์ได้มาเรื่องวีซ่าเรียบร้อยแล้วเราก็ว่าโอเคได้วีซ่าแล้วนะนู่นนี่นั่น พอได้วีซ่ากับวีซ่าแล้ว2สัปดาห์ไอ้ช่วง2สัปดาห์เราก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยนะเราก็ยังคุยกันอยู่เหมือนเดิมเขาก็ยังโทรมาหาไมเคิลก็ยังโทรมาหาเราอยู่เหมือนเดิม เนาะ นี่แหละก็คือว่า เรื่องดำเนินการเรื่องเอกสารวีซ่าทั้งหมด เขาเป็นคนจ่ายอีกละจ้ะเขาเป็นคนจ่ายเนาะไมเคิลจ่ายตั้งแต่ช่วยจ่ายตั้งแต่ค่ารถแท็กซี่จ่ายค่าอาหารจ่ายค่านู่นค่านี่บอกตรงเราไม่มีเงินจริงๆเนาะเราไม่มีเงินจริงๆถ้าคุณอยากจะให้เราไปหาคุณคุณก็ต้องจ่ายเรามาจ่ายค่าดำเนินการละเนาะ ก็ยังโชคดีนะที่ไมเคิลเขาก็ยังจ่ายค่าดำเนินการให้เราเนาะ ก็ยังโชคดีโอเควันนี้โมนาก็จะมาเล่าให้ฟังแต่หนาวแล้วไม่ไหวแล้วนั่งเล่าช็อตต่อไปไม่ไหวขอเดินกลับบ้านก่อนเนาะโมนา ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะขอสวัสดีมือเดียวนะเพราะว่าอีกมือหนึ่งจับไม้เซลฟี่อยู่ ขอสวัสดีและขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังและให้กำลังใจโมนาเนาะวันนี้โมนาก็มาพูดถึงเรื่องการทำวีซ่า ว่าค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างก็อย่างที่บอกเนาะค่าดำเนินการเรื่องเอกสารค่าดำเนินการเรื่องเขียนเรื่องอะไรนี่ก็ 3,500 แล้วไปยื่นนะเนาะเบ็ดเสร็จในนั้นนะ 3,500 แล้วก็มีค่าส่งไปหาเราก็ประมาณ 120-140 บาท แล้วก็มี อ๋อแต่รูปจะบอกว่ารูปอะที่เราถ่ายไปน่ะไม่ผ่านนะจ๊ะไม่ผ่านต้องไปถ่ายใหม่ที่สถานทูตเลยต้องไปถ่ายใหม่ที่ยื่นเอกสารเลย เนาะที่ยื่นวีซ่าเลยต้องไปถ่ายตรงนั้นเนาะ เพราะว่ามันไม่ผ่านก็ต้องไปยื่นตรงนั้นก็ไม่เป็นไรก็ประมาณ100 กว่าบาทมั้งที่ไปทำตรงนั้นก็เนาะคือมันก็9 ปีแล้วเนาะ โอเคถ้ายังไงวันนี้น้องโมนาหนาวแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามน้องโมนาด้วยนะคะเป็นกำลังใจคนไทยในต่างแดนเนาะเป็นยังไงบ้างให้ดูวิวรอบๆเนาะวิวรอบๆ โอเคขอบคุณนะคะเดี๋ยวมารอฟังคลิปต่อไปว่าหลังจากทำวีซ่าเสร็จแล้วอีกกี่เดือนจะเดินทางหลังจากคือทำวีซ่านี้ต้องทำล่วงหน้าก่อน3 เดือนเนาะต้องทำล่วงหน้าก่อน3 เดือนแล้วก็เดินทาง โอเคแล้วช่วงก่อนเดินทางอ่ะมีคุยอะไรกันอีกบ้างสำหรับไมเคิลที่เป็นแฟนกันคุยกันแค่ ก็คือเขาไปเมืองไทย2 สัปดาห์แหละโอเครู้เรื่องถ้างั้นก็แค่นี้ขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะหนาวแล้วอยากเข้าบ้านแล้วต้องเดินเข้าไปในบ้านอีกโอเคขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย